เริ่มแล้วครับ
ให้ เริ่มแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
มา มาครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะอ่า เดี๋ยวนะ พี่ นะครับ วันนี้เรามาไลฟ์ เอช อาร์ วี กันนะครับสวัสดีทั้งห้าคนดูนะครับเราเริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะมืดนะครับ ตัวนี้ผมมี ตัวนี้เป็นตัว E Limited นะครับตัว E Limited นะฮะออปชั่นเหมือนตัว อี แอล อี แอล คือมีซันรูฟนะครับตัวนี้ไม่มีซันรูฟแต่ออปชั่นเหมือนกันเลยได้ Airbag แปดลูกด้วยนะครับตัวนี้ปีหกสิบนะครับเบาะไฟฟ้าแล้วนะครับอ่าผมมีกิฟต์ให้สองคันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน เลยพี่เอามาเป็นส่วนลดได้นะครับ เอามาเป็นส่วนได้ส่วนลดได้หรือเอาเป็นเงินสดกลับบ้านได้นะครับ ตัวนี้ยอดจัดได้อยู่ประมาณ เจ็ดแสน นะครับผมขายแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทมีกิฟต์ให้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้ากิฟต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือแค่หกสิบหกนะฮะ หกสิบหก เดี๋ยวนะ ผมมีอีกคันอ่ะอีกคันเป็นตัว อี แอล นะครับเป็นตัวสลูปคันนั้นไม่ห้าหมื่นโลคันนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงครับ โอ้ คันนี้ถ้าไม่เยอะเดี๋ยวให้กิฟเยอะๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะฮะ อ่า อ่า ตัวนี้นะครับผมให้กิฟเลยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวแอดมินปักหมุดให้พี่หน่อยนะครับ gift voucher วันนี้นะฮะของ เอช อาร์ วี ให้ สองหมื่น เลยนะครับให้ สองหมื่น เลยนะฮะเอามาเป็นส่วนลดได้หรือว่าเงินสดกลับบ้านได้นะครับอ่าตัวนี้ปีหกสิบนะครับปีหกสิบ ไม่วิ่งอยู่แสนโลพอดีนะครับรถผมไม่แท้นะครับการันตีแลกไมล์ทุกคันแท้ทุกคันนะครับรถสวยมากหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยไม่มีขยับเลยนะครับ อ่าให้กิฟต์ สองหมื่น เลยนะครับเข้ามาเป็นส่วนลดเหลือแค่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทได้ปีหกสิบได้ตัว E Limited ด้วยนะครับได้ตัว E Limited ด้วยอ่า ยอดจัดได้เจ็ดแสนนะขายหกเจ็ดห้า มีกิฟต์วันนี้ อีก สองหมื่น มีโปรขับฟรีเก้าสิบวันโปรขับฟรีเก้าสิบวัน เดือนหน้าไม่ได้แล้วนะครับได้แค่เดือนนี้เดือนเดียวเพราะไฟแนนซ์เขาให้เดือนนี้เดือนเดียวพร้อมดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะฮะแต่ gift voucher ผมจัดเต็มจริงๆนะสำหรับเดือนนี้รีบเลยนะครับห้าหกห้าห้าเดี๋ยวผมคำนวณให้เลย เอาแบบเป๊ะๆไปเลยนะครับ ฟรีดาวน์นะฮะผ่อนอยู่ที่
ที่ที่เท่าไหร่คะ
โอ้พี่หลิวมาแล้วเหรอฮะ
สวัสดีค่ะ มาแบบเนียนๆ
หมื่นแปดร้อยนะครับ
ว้าวหมื่นแปดร้อย
ผ่อนแค่หมื่นแปดร้อยนะครับได้ปีหกสิบได้ตัว E Limited ไปครองเลยนะครับแล้วนี่ พี่ฟิวมาถ่าย สีสันเต็มนะตัวนี้เป็นสีเทา เทา
เทาดำ หรือเปล่าคะ
อ่าเทาดำออกม่วงเปลือกมังคุดเล็กๆนะ
ค่ะ ดูซับซ้อนดีเนาะ
<laughs> ดูซับซ้อนดีเนาะนะสีสวยเลยสีเทาดำนะครับครับผม
ค่ะ เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะคะ E-Limited
ฝากระโปรงเดิมหมดนะครับมีบาร์โค้ดนะครับ หัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับเส้นเส้นเดิมหมดนะฮะดูเส้นกันเส้นฝากระโปรงเดิมหมดเลยผมให้กิฟสองหมื่นเลยนะฮะตอนแรกให้หมื่นห้าให้สองหมื่นไปเลยเนาะ
ชัดเจน โอ้
นะให้สองหมื่นเลย
ป๋าอีกแล้ว
ไปอีกแล้วนะฮะ
ป๋าอีกแล้วนะคะ
พี่ฟิวหัวเขกเหรออ๋อมือถือนะโอเค
อันนึกว่าอยู่เล่นๆแล้วเบื่อเบื่อหัวโขกเล่น
คานหน้านะครับเดิมหมดนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดเลยนะครับครับผมรถผมการันตีโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะครับรับประกันคืนรถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลขไมล์แท้ทุกคันด้วยนะฮะรถเข้ามาใหม่ผมบอกเลยว่าเยอะมากๆเยอะมากๆนะฮะสวยทุกคันนะครับสวยทุกคันนะฮะ
จ้ะ มากจริงๆค่ะ โปรโมชั่นเงื่อนไขก็มีเยอะเหมือนเดิมค่ะ เยอะมากๆเหมือนเดิมอ่า
นะ
มีโปรโมชั่นดีๆให้เลือกนะ
ใช่ตัวนี้เป็นตัว E Limited ด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าแล้วมาเรามาดูรอบคันนั้น
จ้ะ วันนี้มืดเร็วจัง หรือว่าเราไลฟ์ช้าอ๋อเราไลฟ์ช้า
แม็กสวยเลยนะครับแม็กสวยเลย อันนี้
คือรุ่นนี้ทุกอย่างจะเหมือนตัวท็อปเลยใช่ไหมคะพี่โอ
ใช่ครับแอร์แบ็กแปด้ลูกนะครับอาร์คเอิร์กเดิมหมดนะครับไม่มีเปลี่ยนเปลือกชิ้นนะครับเวลาดูให้ดูกลมๆนะครบหมดเลย
เลิศ ค่ะ
ครบหมดเลยนะครับ หัวน็อตฝาท้ายนะครับไม่ขยับเลย นะครับ นี่
เห็นไหมจ๊ะ
นี่นะครับ เดิมๆเลยนะครับเห็นเห็นกลมๆเนาะ
ค่ะชัดอยู่ในกล้อง
กลมๆเห็นชัดหมดนะฮะครับผม อยากให้ลูกค้าเห็นเหมือนที่เราเห็นเลยนะครับไม่มีขยับเลยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่ามืดเร็วมากเลย
จ้ะ มืดเร็วมากๆค่ะ หรือว่าเรามาช้าเลย
อ่ะนะ
จ้ะ เข้าไปข้างในนะจ๊ะ
ภายในนะครับเบาะไฟฟ้านะครับตัวนี้ได้เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ได้เบาะไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
นี่สวยเลยพวงมาลัยสวยนะครับเพดานสวยนะ
สวยมากนะคะ ว้าว
นี่นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
คุ้มมากนะคะ
ให้ gift voucher สองหมื่น
ค่ะ
พี่เอาเงินสดกลับบ้านไปเที่ยวช่วงปีใหม่ก็ได้นะครับ
ก็ได้
หรือจะเอามาเป็นส่วนลดก็ได้
ก็ได้
นะครับ หรือจะเอาเป็นอะไรก็ได้ที่พี่อยากให้เป็นนะครับ
จ้ะ
บางท่านเอาอยากได้เป็นทอง อยากเก็บทองได้นะครับไม่มีปัญหา
เปลี่ยนเป็นของแถมก็ได้นะคะ
นะครับ
นี่
ได้หมด
ดูมายังไงมันจะมีตัว ไอ อยู่ข้างล่างไหมไฟเนี่ยโอ้
อ่านะครับไม่วิ่งแสนโลนะครับแสนหนึ่งหมื่นนะฮะ
นี
รถผมไม่แท้ทุกคันนะครับ
่ จ้ะ
นะ นี่ จอเจอครบหมดเลยแอร์ดิจิตอลนะครับ
ว้าวว้าว
แอร์ดิจิตอล
มีฮีเตอร์ด้วยนะคะ
ใช่ นี่มีกล้องด้วย
นี่
นะครับ
มีเส้นเตือนด้วยนะคะ
อ่า นะ
ว้าวว้าวเลย
รีบเลย แล้วผมมีตัวอ่า อี แอล ด้วย อีแอล
อ๋อ
ตัวซันรูฟไม่ห้าหมื่นโลนะครับหกเก้าเก้า
จ้ะ
ให้ gift สองหมื่นเหมือนกัน เอางี้เลยดีกว่า ให้ gift สองหมื่นเหมือนกัน
ค่ะ
เอาใครมาตั้งนาฬิกาปลุกเราเนี่ย
แล้วหนูก็ตกใจว่าทำไมนาฬิกาปลุกเวลานี้ <laughs> นะคะ อ๋อค่ะ
นะฮะ ครับผม
สวยมาก
เพดานสวยเลยนะครับ ใหม่มากอะ
มาลองขับได้นะคะเนี่ยจริงๆดู
ใช่ เพดานสวยมากนะครับ ไม่มีเจิมเลย
ไฟส่องใส่ลิฟต์ด้วย
นี่นะฮะเพดานสวยมากนะครับ
ไม่
ครับผมฟรีดาวน์ผ่อนแค่
จ้า
หมื่นแปดร้อย นะเอากิฟมาเป็นส่วนลดนะครับ
จ้า
หมื่นแปดร้อย เอง ได้ตัว E E Limited แล้ว Airbag แปด แปด ลูก
ค่ะ
จำไว้เลย E Limited Airbag แปด ลูกนะครับ
ไป โอ
ครับผม แต่ถ้าไม่
้
Limited ก็คือ Airbag คู่หน้า นะครับอ่ะ
อ๋อ
มา
จ้า ไปจ้า
มาดูคันต่อไปกันเลยดีกว่า โอ้ ถ้าตัวนี้กิฟสองหมื่นถูกเลยนะ
ถูกมากนะคะ
ตัวนี้กิฟสองหมื่นถูกเลยนะ เราตั้งอยู่ที่ห้าแปดห้า ใช่ไหมครับ ห้าแปดห้า ตัวนี้ปีห้าเก้านะครับ ปีห้าเก้า เดี๋ยวผมล้างไฟให้นะ
เพิ่งมาเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวผมล้างไฟให้ ใครไม่อยากได้แม็ก แม็กแต่งอยากได้แม็กเดิมบอกได้ แต่นี่เขาเปลี่ยนแม็กแล้ว
ค่ะ
ยางใหม่ด้วย
เป็นออฟลุค
นะครับ เดี๋ยวถอยด้าน ถอยด้านหลัง ถอยลงหลัง
ได้
อ่า
ถอยคันด้านข้างไปข้างหลังนะคะ
นี่ครับ เดี๋ยวผมเดินหน้าให้นะครับ รถสวยเลย นะครับ รถสวยเลย ตัวนี้ผมตั้งอยู่ที่ห้าแปดห้านะ ถ้ากิฟสองหมื่นเหลือแค่ห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาท ไม่ถึงหกแสนอะ ได้ เอช อาร์ วี แล้วนะครับ ตัวนี้ได้ปี สิบห้าจุดสิบหก นะครับ ปีห้าเก้านะ <coughs> ไม่วิ่งแสนต้นเหมือนกันนะครับ รถผมไม่แท้ทุกคันนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะ ให้ gift voucher สองหมื่นเลย ถ้าเอา gift voucher มาเป็นส่วนลดเหลือแค่ห้าแสนหกหมื่นห้าพันบาท
ไม่ได้ผิดราคาใช่ไหมคะ
ถูกเลยนะ ไม่ผิดละ
หายากมากนะคะ เอช อาร์ วี ราคาห้าแสน
เอาให้
ว้าว
นะครับ รถสวยมากนะครับ สีบอลเงินด้วย
จ้ะ
หัวนงหัวน็อตสวยเลย ไม่มีขยับนะฮะ นี่
ไม่
สวยมากๆนะครับ หัวนงหัวน็อตสวยเลยนะครับ ฝากระโปรงเดิมมีบาร์โค้ดนะครับ Honda เขาจะมีฝากระโปรงจะต้องมีบาร์โค้ดนะครับเป็นเลขตัวถังของรถอยู่แล้วนะครับคันไหนคันนั้นนะ อ่าเลขจะตรงกับตัวถังเลยนะครับมกครบอยู่แล้วเส้นไม่มีจิกนะไม่เคยถอยไปสะกิดตูดใครนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้เป็นตัว E นะครับเป็นตัว E นะฮะครับผมอ่า นะเดี๋ยวผมขัดเคลือบไฟให้ของผมอ่ะไม่ไม่เดี๋ยวผมทำความสะอาดล้างถอดโคมล้างให้เพราะผมจะไม่ปั่นถ้าปั่นปุ๊บเลนมันจะแตกเวลาเปิดไฟปุ๊บเลนมันจะแตกผมจะถอดโคมล้างอย่างดีนะครับอ่ะเดี๋ยวให้
ล้างไฟอย่างดีนะ รอบคันนะคะ
ถ่ายรอบคัน
จะรู้เริ่มรู้สเต็ปแล้วนะ นี่โอ้แม็กไลน์นี้ก็สวย
ได้ครับได้ล้อแม็กนะครับได้ล้อแม็กด้วยได้ยางใหม่ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบอยากได้แม็กเดิมจัดบอกได้นะครับเดี๋ยวจัดให้แต่อันนี้ก็คือได้แม็กแต่งได้ยางใหม่ด้วยนะครับ
จ้ะ ก็สวยเหมือนกันนะคะนี
สีบอลเงินสวยเล่ยนะครับ
มันเข้ากับรถเขามากเลย
ใช่ อ่าภายนงภายในนะครับสะอาดเรียบร้อยนะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะแผ่นเพจนะครับของ เอช อาร์ วี เขาอยู่ตรงนี้นะครับ Honda ส่วนมากอยู่ตรงนี้หมดนะครับแต่คงตะเข็บเดิมหมดนะฮะดึงดูได้หมดนะครับเดิมหมดเลยนะครับ นี่ ห้าหกห้าผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับพี่หลิว
ตอนนี้เลยค่ะ
ครับผม เดิมหมดเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ รถเดิมบางนะครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะน็อตไม่มีขยับเลยนะครับสีบอลด้วย ตัวนี้ฟรีดาวผ่อนเดือนละ
เก้าพันเก้า
ไม่ถึงหมื่นเหรอ
ไม่ถึงค่ะ
เก้าพันเก้าเองเหรอ
ถูกต้อง
ห้าหกห้านะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวดูใส่เลขทีเนาะ
พี่ได้เอช อาร์ วีนะ เอช อาร์ วี เลยนะ
หมื่นยังไม่ถึงนะคะพี่
ใช่ ผมมีตัวสลูปด้วยนะครับปีหกสิบเหมือนกันไม่ห้าหมื่นโลรถอยู่แถวไหนวะ
มีครบทุกรุ่นเลย
อันนั้นก็สวยเลยนะครับไม่แค่ห้าหมื่นโลรถผมไม่แท้ทุกคันนะครับ
ค่ะ
มาจัดเลยนะครับ เอช อาร์ วี นะครับผมให้ gift voucher สองหมื่น บาท
ให้ไปเลยจุกๆไปเลยจ้า
ยอดจัดผมได้ล้นๆอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้ขายตามยอดจัดนะเพราะยอดจัดผมได้สูงอยู่แล้วนะครับ
ขายตามใจฉัน
อันนี้คือถูกแล้วถูกอีกนะครับแต่รถเน้นรถสวยทุกคันนะครับเน้นรถสวยทุกคันนะครับ
ค่ะ รับรถไปใช้ก่อนปีใหม่นะคะ
ใช่ นี่นะฮะหัวนงหัวน็อตนะฮะอันนี้นะครับไม่มีขยับเลยนะครับฝาท้าย
ไม่ สวยเดิม
เดิมๆเลยอ่า เห็นเนาะเห็นเนาะ อ่ะนี่เส้นฝาท้ายเดิมๆเลยนะครับ
รักก็หยิกไม่รักก็หยิกนะคะ
<laughs>
เส้นเข้า
แกนเลย
มุกหนูได้ผลใช่ไหมคะ
อ่ะนะเดี๋ยวไปดูด้านในกันครับผม
จ้า อ่าชมภายในนะคะ นี่ ภายในสีดำนี่ช่างดูสปอร์ตเหลือเกิน
นี่สวยมากนะครับสวยมากๆ
อ๋อ ตากล้องไปนั่งที่นั่งก่อนละ เดี๋ยวยืนเฉย มีไหม นี่
นี่นะครับ ไมล์วิ่งแสนต้นนะครับรถผมไมล์แท้นะครับแต่รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะ
จ้ะ
ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มี gift voucher สองหมื่น
จ้ะ
เหลือแค่ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน
ใช่จ้ะ
บาท
ห้าหกห้า
ฟรีดาวน์ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะครับผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเอง
เก้าพันกว่าบาท
นะครับนี่มีกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะครับครับผม
เวลานี้เรายังปล่อยรถกันอยู่
นี่นะฮะอันนี้เราก็กำลังปล่อยรถกันนะครับ
ส่งมอบรถคันสวยนะคะ
นี่นะครับกำลังปล่อยรถกันเลยนะครับ
เห็นไหม เห็นไหม
ปล่อยทั้งวันนะฮะช่วงนี้ปล่อยทุกวันด้วยนะครับ
ค่ะ เน้นจบนะคะต่างจังหวัดเราก็ส่งทุกวัน
นะฮะ วันนี้ก็มีส่งแพร่เนาะส่งแพร่เวียงป่าเป้า
แล้วก็ เวียงปะเป้านะคะ
นะครับแล้วก็มีส่งด้านนอกอีก หลายคันเลย นะครับ
ค่ะ ไม่ได้หยุดได้ยั้ง ค่ะ
มันครับมันครับนะแต่รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ
มีความสุขมาก เยอะ
ลองเข้ามาดูได้นะครับบางทีไม่ทันได้ล้างไม่ได้ทันได้ลงเว็บเอาตรงเลยคนถ่ายรูปผมถ่ายไม่ทัน
ลูกค้าสามารถอัปเดตได้ ใช่ค่ะจะเป็นลมแล้วค่ะทุกวันนี้ ดูสงสารมากนะคะ
รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับบางคันไม่ทันได้ถ่ายรูปก็มีคนจองแล้วนะครับ
ต้องรีบอัปเดต ใช่ค่ะ
นี่นะ
สวยมากนะจ๊ะ
มา
ไปจ้า ผ่อนไม่ถึงหมื่นห้าหกห้านะคะ
นะครับก็มีแจ๊สนะครับที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับเอาข้างๆก่อนเลยนะครับ แจ๊สเข้ามาใหม่นะฮะ
ในแม็กแต่งแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยว เดี๋ยววีคอร์สก็ไปแล้วนะครับมีเนื้อคู่แล้วนะครับ
ส่งมอบพรุ่งนี้นะคะ
บีเอ็ม ก็รอส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ
อุ้ย บี เอ็ม เดี๋ยวสไลด์อีกแล้วนะคะ
อันนี้ก็ ใช่เดี๋ยวก็สไลด์ไปลำปางแล้วก็เนี่ยผมเอา ทีมขัดมืออาชีพ
แน่
นะฮะ
ขัดจนแบบวันๆนี่ก็วนอยู่นะล่ะ
ใช่ปกติพี่เขาขัดลัมโบกินี่นะฮะครับผมต้องจ้างนอกรอบ
นักรอบนะ
นะฮะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับรถไอเชียงใหม่มือเดียวเลยนะครับตัวนี้ไมล์วิ่ง
อ่ะ เชียงใหม่เยิม
หกหมื่นโลราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวหน้าเช้งแล้วนะปีสองพันสิบเจ็ดแท้ด้วย
จ้ะ อืม ต้องเป็นโครเมียมนะคะนี่
นะครับ ใช่ได้แม็กได้แม็กสวยด้วยนะครับแม็กสวยเลย
แม็กแต่งเข้ารูปเลยนะคะ
นะฮะแม็กสวยเลยเข้ารูปเลยมีสปอยเลอร์หลังด้วยนะครับหน้าเช้งแล้วนะมีกิฟให้ หนึ่งหมื่น
จ้ะ
มีกิฟให้ หนึ่งหมื่น เหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทโคตรถูกเลยได้สีขาวด้วยไมล์น้อยด้วยรีบเลยนะครับรถเข้ามาใหม่เยอะมากเดียว
อยากได้รุ่นไหนอยู่ก็ทักมาก่อนได้นะคะ
ใช่ทักมาก่อนก็ได้เพราะผมมีทุกรุ่นอยู่แล้วมีทุก
บางทีเราไม่ได้อัปเดตนะคะ
segment เลย ใช่ครับเดี๋ยวให้แอดมินให้ที่ปรึกษาการขายรีวิวรถให้ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะ
ต่างจังหวัดก็ยังซื้อขายได้ปกตินะคะ
ได้ดูบรรยากาศกันหน่อยนะฮะกำลัง
บรรยากาศการส่งมอบนะคะ
ได้ครับอันนี้คือบรรยากาศการส่งมอบนะครับ
อบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัว
เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แมสแล้วไปปล่อยรถก่อนนะครับมายังไงก็ให้พี่หลิวปิดไลฟ์เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปส่งมอบลูกค้าก่อนนะครับ
อุ้ย จ้ะ ได้ค่ะ โชคดีนะจ๊ะ ยังไงนะคะช่วงนี้นะคะบรรยากาศเปลี่ยนแปลงโควิดก็ยังไม่หายไปกาดอย่าตกนะคะใช่ไหมเขาเรียกกาดอย่าตกใช่ไหม
ถ่ายรูปยัง เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
<laughs> กาดอย่าตกนะคะดูแลตัวเองนะคะใส่แมสแอลกอฮอล์พกไปทุกที่นะคะแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยยังไงพบเจอกับไลฟ์สดของเอ
ใคร ถ่ายแล้ว เดี๋ยวพี่พี่ถ่ายให้ เดี๋ยวพี่ถอยรถเบนซ์ให้ดิ
เค คาร์ สาขาบ่อหินได้ทุกวันนะคะทางช่องทางนี้เลยจ้าเนี่ยขึ้นนี้ชี้ขึ้นตรงนี้นะจ๊ะ หลังคานะคะยังไงวันนี้นะคะหลิวขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย